สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องนานาชวนชิมจ้ามื้อนี้มาชวนกินข้าวผัดจ้าพี่น้องเบิ่งหน้าตาสีสันอันข้าวผัดกุนเชียงจ้าพี่น้องข้าวผัด แซ่บๆยั่วๆนำกันคือเก่าล่ะจ้าอันที่เด็ดเฮาเลยคือข้าวหลามจ้าพี่น้องนี่ข้าวหลาม แซ่บๆมันๆจ้าพี่น้องอันโดนๆเที่ยจังได้กินจ้าพี่น้องโดนๆเที่ยจังอันจังหาจังหาซื้อได้จ้าอันนี้ พอได้กินเราอยากหลายจ้าพี่น้องได้ซื้อมาอันสามอันห้าสิบบาทจ้าพี่น้องนี่ อันนี้ก็น้ำพริกพริกน้ำปลาเฮาล่ะจ้าพี่น้องพริกแจ่วเฮาจ้า ค่ะก่อนอื่นก็ขอฝากช่องน้อยๆฝากช่องนานาชวนชิมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องในเด้อจ้าก็ซอยไอ้ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าพี่น้องก็ขอขอบคุณคนที่มาติดตามทั้งใหม่ทั้งเก่าจ้าคอยมาคอมเมนต์ให้เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันค่ะขอบขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้า ข้าวผัดกุนเชียงอันใส่ผัดใส่เนยจ้ะพี่น้องเอาเอาเนยผัดจ้าจังหอม ผัดแล้วฮ้อนๆแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็มาอัดเลยนี่จ้า แซ่บๆ อืม ครับ หอมเนยแล้วก็หอมกุนเชียงจ้ะพี่น้อง อืม ครับ พริกน้ำปลา แจ่วน้ำปลา จ้ะพี่น้องคำใหญ่ๆ อืม แบบ อืม ผักแตงกวาจ้าพี่น้อง นะครับ มาจ้าพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า เฮ็ดแล้วแล้วก็มาอัดเลยจ้าพี่น้อง กินฮ้อนๆยังแซ่บนะจ้ะ อืม พี่น้อง ใส่กุนเชียงจังหอมจ้ะพี่น้อง อืมครับ อืม หั่นกระเทียมใส่น้ำจ้ะพี่น้อง พริกน้ำปลา เป็นคนมักกินกระเทียมจ้ะ หอม ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของด้วยจ้ะพี่น้อง อืมครับ พ่อแม่พี่น้องได้อันได้หยังก็เอาลงแชร์ให้กันเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องแนวใดแซ่บๆแชร์ให้กันเบิ่งจ้า ได้อยากนำกันจ้ะพี่น้อง ครับ อืมคำใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง อืม แตงกวา อืมครับ ผักอีหยังก็สิหมดแล้วจ้ะพี่น้อง สิได้เลิกไปตลาดอีกแล้วล่ะจ้า ไปก็ระมัดระวังเจ้าของเอาเนาะจ้ะพี่น้องใส่อัน ก่อนจะออกบ้านก็เจลล้างมือใส่ผ้าปิดปากป้องกันเจ้าของเรียบร้อยจ้าจั่งออกจากบ้านได้ อืม ครับ ใส่กุนเชียงหลายๆจ้ะ หอมๆผัดใส่เนยจ้ะพี่น้องจังหอม อืม ครับ อืม แตงกวา จ้ะพี่น้อง อืม คำยังไง อืมครับ อืม แซ่บครับ เฮ็ดเองแซ่บเองจ้าพี่น้อง ซื้อกินก็บ่ค่อยถึกปากเนาะจ้ะเฮ็ดกินเอา อืม อืม น้ำโคก กินจนหมดจ้าพี่น้องหิวข้าว วิธีคนอ้วนคือเก่าละจ้ากินข้าวแล้วแล้วของหวานตบท้าย อันนี้ อันนี้เป็นอันข้าวก่ำจ้าพี่น้องข้าวหลามข้าวก่ำ อันนี้ก็เป็นสีขาวจ้านี่ มาจ้าพี่น้อง ข้าวหลาม แซ่บๆมันๆ อืม แซ่บๆ กินบ่หมดเอาไว้กินอีกจ้าพี่น้อง อันนี้กินบ่ได้หลายเพราะว่ากินข้าวผัดหมดเป็นจานแล้วจ้า อืม เอาพี่น้อง ใส่ถั่วนำจ้าถั่วดำ อืม อืม อืมครับ สิอิ่มแล้วล่ะจ้าพี่น้อง อัน กินหลายแล้วเดี๋ยวอันนี้หิวอีกไว้กินต่อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อจ้าพี่น้องก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคอยติดตามคอยให้กำลังแรงใจนะจ้าพี่น้องคอยคอมเมนต์ให้กันและกันจ้าขอบคุณหลายๆจ้า